เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่วางไว้ คุณอาจจะไปถึงได้ด้วยตัวเอง แต่คุณต้องผ่านบททดสอบอันหนักหน่วง ความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บปวด และความท้อแท้ครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะไปได้ถึงจุดหมาย จะดีกว่าไหม ถ้ามีเทรนเนอร์มืออาชีพมาช่วยฟิตพอร์ตให้ผลกำไร firm ได้ไม่ยาก มาฟิตความพร้อมเรื่องการลงทุนกับเรา เทรนเนอร์ความฟิต เทรนชีวิตการลงทุน พบกับ 12 กูรูจากบล็อกและเพจชื่อดัง ที่จะมาแชร์ประสบการณ์และทัศนคติในการลงทุน สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ Better Trade 2016 Investment Fit You 29 ตุลาคมนี้ ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์ไบเทคบางนา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม www.efinancethai.com
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 12 ตุลาคม ราคาหุ้นพยายามทรงตัวท่ามกลางภาวะตลาดที่เป็นขาลง โดยราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้ เปิดปรับตัวลงเล็กน้อยที่ 52 บาท 50 สตางค์ ก่อนที่จะพยายามทรงตัวอยู่ที่ระดับ 53 บาท เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท TISCO Financial Group จำกัดมหาชน หรือว่า TISCO เป็น Holding company ของกลุ่มธุรกิจทางการเงิน TISCO โดยมีธนาคาร TISCO เป็นธุรกิจหลัก ผลการดำเนินงานของ TISCO ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมากำไรสุทธิทำได้อยู่ในระดับ 4,200 ล้านบาท ส่วน 9 เดือนแรกของปีนี้ทำกำไรสุทธิไปได้ 3,700 ล้านบาท ไฮไลท์อยู่ที่งบไตรมาสที่ 3 ซึ่ง TISCO ประกาศออกมาเป็นแบงก์แรก มีกำไรเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนสูงถึง 54% เนื่องจากปีก่อนมีภาระตั้งสำรองหนี้ SSI สูง บล.บัวหลวงคาดว่าทั้งปี 59 TISCO จะทำกำไรสุทธิได้ราว 4,950 ล้านบาท ซึ่งหากเป็นไปตามคาดเท่ากับว่า TISCO จะมีกำไรสุทธิเติบโตครั้งแรกในรอบ 5 ปี อีกทั้งหุ้น TISCO ซื้อขายกันด้วยค่า Price per book ที่ 1.2 เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่ 1.4 เท่า จึงแนะนำซื้อด้วยราคาพื้นฐาน 63 บาท 50 สตางค์ ซึ่งเป็นราคาพื้นฐานสูงสุดที่โบรกเกอร์ประเมิน ขณะที่บล. KTB ประเทศไทยให้ราคาพื้นฐานต่ำสุดที่ 53 บาท 75 สตางค์ โดยมองว่าสินเชื่อในปีนี้อาจจะหดตัวราว 4% ก่อนที่จะฟื้นตัวได้ในปีหน้า ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุลแนะเก็งกำไรหุ้น TISCO ในกรอบแนวรับ 51-50 บาท แนวต้าน 54 บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 49 บาท 25 สตางค์